สวัสดีครับ ชัยสิน เทรดดิ้ง แอนด์ เอนจิเนียริ่ง นะครับ วันนี้เรามาลอง grid tie inverter ยี่ห้อ DSC นะครับ มีท่านลูกค้าเนี่ยอยากจะติดตั้งขนาด ห้า กิโลวัตต์ นะฮะ single phase แต่ท่านบอกว่า ห้า กิโลวัตต์น้อยไปอ่ะอยากจะติด สอง ตัวขนานกันเนี่ยแล้วมีกันย้อนด้วยมันสามารถทำได้ไหมนะครับ เอา ซี ที ไปคล้อง บนสายลายที่ออกจาก มิเตอร์ไปหา การไฟฟ้าเนี่ยมันจะทำได้ไหมนะครับ วันนี้เราลอง test มาให้จะ test ให้ดูนะครับ อ่า เราจะลอง test ให้ดูนะครับ โดยใช้ load ของ ของเตาไฟฟ้ามา test นะตอนนี้เนี่ยเอ่อ power จากแผง พี วี เนี่ยจ่ายมาหมดแล้วนะครับ แต่เรายังไม่เปิด load นะฮะจะเห็นว่ามิเตอร์เนี่ยนิ่งเลย เดี๋ยวเรามาดูพารามิเตอร์กันนะครับ อ่าตัวนี้กินอยู่ศูนย์วัตต์นะครับ ยังไม่ผลิตนะครับ ตัวนี้กินอยู่ประมาณ เก้าสิบเก้า วัตต์ คือเขาจะบอกค่าตัวพลังงานที่อินเวอร์เตอร์กินนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะลองมาเปิด เตาไฟฟ้าเลยอ่ะฮะเปิดเลย เปิดแก๊กแรกเลยขึ้นมา อ่า นะครับ มาดูตัวนี้นะครับอ่าพลังงานขึ้นมาแล้ว เปิดขึ้นมาอีก เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ อ่า นะครับ เขาจะใช้เวลา ในการบริหารจัดการเขาสักนิดหนึ่งครับ เปิดขึ้นมาอีก เปิดขึ้นมาอีก อ่า เปิดขึ้นมาอีก อ่า โอเค พอก่อน อ่า ตอนนี้เราเปิด เราเปิดเตาไฟฟ้าขึ้นมาเป็นโหลดนะครับ จำลองโหลดขึ้นมานะครับ มิเตอร์ก็ยังนิ่งอยู่ เนื่องจากว่า เออเราใช้งานเนี่ย น้อยกว่าพลังงานที่แผงลงมานะครับ เปิดขึ้นมาครับ เพิ่มวัตต์ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อ่า ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวให้ดู ภาพ มิเตอร์ด้วย เพิ่มขึ้นมาครับ เพิ่มขึ้นมาอีก นะครับ เจ็ดร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับ มิเตอร์ก็ยังนิ่งอยู่นะครับ ทีนี้ตัวนี้มันมันสามารถที่จะดูค่าการไฟฟ้าที่เข้ามาจ่ายได้ด้วยนะว่ามันกินไฟฟ้าหรือเปล่า เราก็กดเข้าไปดูใน utility นะฮะ กินอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ วัตต์ ยี่สิบสาม วัตต์ ก็คือตัวอินเวอร์เตอร์เนี่ยเขากินนะครับ แต่ว่ามิเตอร์ยังไม่หมุนเดินหน้านะครับ เนื่องจากว่าพลังงานจากแผงเนี่ยยังพออยู่ เดี๋ยวเรากลับไปหน้า home ที่ที่มันผลิตได้ เพิ่มขึ้นมาครับ เพิ่มขึ้นมาอีก อ่า ตอนนี้เพิ่ม กำลังวัตต์ขึ้นมา มิเตอร์ก็ยังนิ่งอยู่นะครับ เพิ่มขึ้นมาครับ อ่า นะครับ เจ็ดร้อยกว่าวัตต์แล้ว มิเตอร์ก็ยังนิ่งอยู่ เพิ่มอีกครับ เพิ่มอีก อ่า มิเตอร์ก็ยังนิ่งอยู่นะครับ เพิ่มขึ้นมาอีก อ่า ตอนนี้มิเตอร์เริ่มหมุนเดินหน้าแล้วนะครับ แสดงว่า พลังงานที่เราใช้ในบ้านเนี่ยมากกว่าพลังงานที่แผงผลิตได้ มิเตอร์ก็จะหมุนช้าๆนะครับ อ่า ถ้าเรามากดดูตรงนี้เนี่ย อ่า กิน utility อยู่ประมาณ สองร้อยแปดสิบเก้า วัตต์นะครับ ฝั่งนี้เหมือนกันนะครับ ฝั่งนี้เหมือนกัน เขาร่วมกันผลิตนะครับ อ่า ประมาณ สองร้อยเก้าสิบ วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมกลับไปที่หน้าโฮมนิดนึง เพิ่มขึ้นมาอีกครับ อ่า เพิ่มมาอีกครับ ให้มิเตอร์หมุนเร็วกว่านี้นิดนึง อ่า ตอนนี้พลังงานหมุนติ้วเลยนะครับ มาดูซิ กินการไฟฟ้าที่เท่าไหร่ พันกว่าวัตต์เลยนะครับ อ่า พันกว่าวัตต์เลยนะครับ มิเตอร์หมุนติ้วเลยนะครับ มิเตอร์หมุนติ้วเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองมา test กันย้อนดูว่า เราจะลดกำลังวัตต์จากเตาไฟฟ้านะ เหมือนจำลองว่าลดโหลดลงไปเรื่อยๆนะครับ อ่า ลดโหลดลงมาครับ ทีละ step อ่า มิเตอร์หมุนช้าลง ลดลงมาอีกครับ อ่า มิเตอร์ ช้าลง ลดลงมาอีก step ครับ อ่า มิเตอร์นิ่งแล้วครับ นะฮะ ทีนี้การย้อนของ DSC เนี่ย มัน มันจะนิ่งเลยนะครับ มันจะไม่หมุนถอยหลังช้าๆ บางยี่ห้อเนี่ยมันจะหมุนถอยหลังช้าๆ เราเห็นอยู่นะครับ ตัวนี้นิ่งสนิทเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะปลดโหลดเลยนะครับ แล้วดูว่ากำลังวัตต์เนี่ยมันจะลดลงมาแล้วมิเตอร์มันจะถอยหลังไหมครับ อ่ะ ปลดโหลดลงมาเลยครับ อ่า ลดลงมา ลดลงมาอีก ลดลงมาอีก ลด อ่า ปิดหมดแล้วครับ ปิดหมดแล้วนะฮะ ปิดให้หมดเลยครับ เป็นหนึ่งวัตต์แล้วนะฮะ หมดแล้ว โหลดไม่มีแล้วนะครับ อ่ะ มาดู มิเตอร์หมุนไหม มิเตอร์นิ่งสนิทเลยนะฮะ เนี่ย ดู ซี ที ที่เราคล้องนะ เราคล้องบนสายลายเดียวกันนะฮะ คล้องสองตัวเลยนะครับ ทีเนี้ย เขาก็จะจับตัว ซี ที เนี่ย เขาจะมาบริหารจัดการ ในแต่ละตัวเองนะฮะ โดยที่ไม่ต้องต่อสาย ไอ เอส สี่แปดห้า ให้มันคุยกันเลยฮะ ตัวนี้แยกเป็นอิสระเลยฮะ ตัวใครตัวมันเลยนะครับ อาจจะเห็นได้ว่าเนี่ย พอเรา ปิดโหลดปั๊บ ไม่มีโหลดในบ้านเนี่ยนะครับ มิเตอร์ก็ยังนิ่งสนิทเลยนะครับ อ่า ตัวนี้เราทดสอบให้เห็นว่า ท่านไหนที่อยากจะติด ห้ากิโลวัตต์ขนานกันสองตัว ทำได้ไหม ทำได้นะครับ แล้วก็มิเตอร์ไม่หมุนถอยหลังด้วยนะครับ สนใจ ที่จะติดตั้งระบบ นะฮะแล้วไม่มั่นใจว่าการทำงานเป็นยังไงให้มาเรียนรู้ระบบทำความเข้าใจระบบเนี่ย นะครับ มาดูที่โชว์รูมชัยสินเทรดดิ้งเอนจิเนียริ่งที่ถนนนวมินทร์ ซอยสามสิบเจ็ด บางกะปิคลองจั่นได้นะครับหรือติดต่อมาที่ผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า สาม ห้า สาม หก เก้า สี่ ห้า นะครับ หรือว่าโทรมาสอบถามการทำงานของระบบก็ได้นะครับ ถ้าอยากเข้ามาดูโทรนัดนะฮะนัดวันเวลาเข้ามาดูเลยนะฮะที่นี่มีมีทุกระบบเลยนะฮะให้ท่านชม ของจริงนะครับมาทำความเข้าใจมากดมาเซตหน้าจอเล่นได้เลยนะครับมาดูว่ามันทำงานยังไงอะไรยังไงนะครับ ก็วันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามชมกันนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ